ยังเป็นประโยชน์ต่อวงการตลกและวงการแสดงมาก ทุกคนคงจะเสียดายที่บ้านหลังนี้กำลังจะปิดในวันนี้ แต่ จากคณาจารย์ทั้งหลายก็ได้กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า บ้านหลังนี้ปิดซ่อมแซมไปชั่วครู่ แล้วเราจะปิดประตูไว้สักระยะหนึ่ง ต่อไปก็คงจะเปิดใหม่ เด็กรุ่นใหม่ก็จะมาแทนท่านในรุ่นหลัง ท่านโชคดีมากที่เป็นชุดหนึ่ง ผมเชื่อว่าทั้งชุดหนึ่งเนี่ยจะให้ความสำคัญกับชุดต่อๆไปได้มาก แล้วก็คิดว่าทั้ง 4 คนและทั้ง 16 คนจริงๆแล้วมีส่วนที่พลาดและไม่พลาดกันคนละนิดละหน่อยเท่านั้นเองเท่ากับยินดีด้วยกับ
ค่ะ
4 คนที่ได้เข้ามา 4 คนสุดท้ายครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพ่ออีทค่ะ พี่เพชรค่ะ
ก็อย่างพ่ออีทได้พูดไปแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันใช่แล้วก็ชัดเจนที่สุดนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมจะบอกว่า สถาบันแห่งนี้นะครับ The Comedian นะครับไม่ได้สร้างตลกนะครับผมว่าทางอาจารย์และครูนั้นได้สร้างชีวิต ที่มีความสุขที่สุดของมนุษย์นะครับ ทั้งอาจารย์ทั้งครูได้ให้มุมที่น่ารัก รักเศร้าสนุกร้องเล่นเต้นรำให้กับน้องๆทุกคนที่เป็นรุ่นหนึ่งนะครับอยากให้น้องๆทุกคนนั้นเก็บสิ่งนี้ไว้นะครับอย่าลืมความเป็นตัวตนของคอมเมเดี้นะครับเราเป็นตลกเราเป็นมนุษย์เรามีหน้าที่สร้างรอยยิ้มและครูให้ทุกท่านไปแล้วส่วนหนึ่งส่วนที่เหลือน้องต้องออกไปหาเองนะครับในการ ฝึกฝนหรือว่าการใช้ประสบการณ์กันในการทำงานต่อไปและสี่คนนี้ เราก็ได้เล็งเอาไว้กับพวกนี้แล้วว่าดูซิว่าใครจะเข้าเป้าครับจะตรงใจกับเราไหมขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เพชรค่ะพี่รงค่ะ
ก็ตามที่ได้เกณฑ์กันไว้นะครับ4คนเนี่ยนะ6ใน4เนี่ยผมว่า4คนเนี่ยเหมาะสมแล้วครับเพราะว่าเขาแต่ละคนเขามีเหตุผลที่เข้ามานะฮะโหนแน่นอนครับคุณคือขวัญใจมหาชน นายเข้ามาเพราะว่านายมีความสามารถนายเก่งของนาย เข้ามาได้ก็เพราะว่าเพลง มาในมาดของตลกใหม่คือตลกตำเทนนะฮะ ส่วนกระต่าย เธอเข้ามาได้เพราะ ครับ
ขอบคุณค่ะทั้งสามท่านเลยนะคะเอาละค่ะมาถึงวินาทีบีบหัวใจกันแล้วนะคะดิฉันจะประกาศนะคะเรียงจากอันดับ 4 ขึ้นไปจนถึงอันดับ 1 นะคะผู้ที่ได้รับผลโหวตเป็นอันดับ 4 นี้นะคะจะได้รับเงินสดมูลค่า 100,000 บาทและถ้วยรางวัล The Comedian Thailand นะคะและผู้ที่ได้รับผลโหวตเป็นอันดับที่ 4 ได้แก่
45 นายค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องนายด้วยนะคะ คนเก่งของเรานั่นคืออันดับ 4 ค่ะต่อไปจะประกาศผู้ที่ได้รับผลโหวตนะคะผลโหวตเป็นอันดับที่ 3 จะได้รับเงินสดมูลค่า 200,000 บาทตั๋วเครื่องบินจากแอร์เอเชียนะคะบินฟรีตลอด 6 เดือนและถ้วยรางวัล The Comedian Thailand เอาละค่ะผู้ที่ได้รับผลโหวตมาเป็นอันดับที่ 3 ได้แก่
42 โหวตค่ะ
โหวตนะคะนั่นคือรองอันดับ 3แล้วก็ขอให้ความสนใจมาหาคุณด้วยนะ เอาละ มาลุ้นกันเพลง ใครจะเป็น The Comedian Thailand คนแรก
ผู้ที่ได้รับผลโหวตมากที่สุดอันดับ 2 นะคะ เราบอกรางวัลก่อนแล้วกันนะคะ จะได้รับเงินสดมูลค่า 300,000 บาท ตั๋วเครื่องบินจากแอร์เอเชียนะคะ บินฟรีตลอด 6 เดือน โปรแกรมเสริมความงามจากคิริโกนะคะ และถ้วยรางวัลจาก The Comedian Thailand ค่ะ ส่วนอันดับที่ 1 นะคะ ที่จะได้เป็น The Comedian Thailand คนแรกของประเทศไทยนะคะ จะได้รับเงินสดมูลค่า 1 ล้านบาท จากน้ำรสผลไม้ดีโด รถยนต์โตโยต้านิววีออสค่ะ ที่นอนโลตัสนะคะ มูลค่า 200,000 บาท ตั๋วเครื่องบินจากแอร์เอเชีย บินฟรีตลอด 1 ปี โปรแกรมเสริมความงามจากคิริโกนะคะ และถ้วยรางวัลผู้ชนะเลิศ The Comedian Thailand ค่ะ ดิฉันมือสั่นมากอ่ะ
เอาละค่ะมาลุ้นกันนะคะระหว่างเคนหรือกระต่ายจะเป็นใคร
เราจะประกาศรายชื่อ ของผู้ที่ชนะเลิศ จากการแข่งขัน The Comedian Thailand เลยนะคะ ดังนั้นรายชื่อจริงที่เราจะประกาศคือผู้ชนะนะคะ
ผู้ที่ ได้รับผลโหวตมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งและจะได้เป็น The Comedian Thailand คนแรกของประเทศไทย ได้แก่
ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ สองคนนี้นะคะคือสุดยอดนะคะที่ได้รับการโหวตนะคะ แต่ใครจะได้เป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดนะคะที่จะได้เป็น The Comedian Thailand คนแรกของประเทศไทย ค่ะ
The Comedian Thailand คนแรกของประเทศไทยจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
นี่เข้ามายืนคู่กันแบบนี้ดวงมาเหมือนจะเป็นเนื้อคู่กันนะ
แล้วเวลาอยู่ในบ้านเนี่ยหยอกล้อกันประจำด้วย
กระต่ายบอกว่าเคนคือผู้ชายในฝัน และ ที่จะประกาศจริงต่อไปนี้นะคะ คือผู้ที่ ชนะเลิศ
เป็น The Comedian Thailand คนแรก จะเป็นใคร เคนหรือกระต่าย
44กระต่ายค่ะ
เรียนเชิญคุณจันทราธงศรีนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทฟู้ดสตาร์จำกัดนะคะผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำรสผลไม้ดีโด ขึ้นมอบรางวัลเงินสดมูลค่า1 ล้านบาทด้วยนะคะ คุณจันทราค่ะเรียนเชิญคุณจันทราค่ะ
กรรมการผู้จัดการบริษัทฟู้ดสตาร์จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำผลไม้ดีโด้นะคะ